หนึ่งสองสาม
สองสามเอา เอาเอาเดี๋ยวตัดได้หนึ่งสองสาม
หนึ่งสอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายภูมิสิทธิ์จันทน์บาล สาขา UA ครับ
ดิฉันชื่อกุสุมา วงศ์คำช้าง สาขา UA ค่ะ
วันนี้เราจะมาแนะนำชีวิตประจำวันของเราสองคนกันนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
เอ่อ ว่าแต่ชื่ออะไรนะครับ ชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อกาฟิลค่ะ แล้วเธอชื่ออะไรครับ
ชื่อแบงค์ครับ
อ๋อ
เอ่อ ปกติ แต่ละวันทำอะไรบ้างครับ
ปกติก็จะตื่นเช้ามาประมาณเจ็ดโมงเพื่อ มาอาบน้ำแต่งตัว
อืม
สักประมาณ ชั่วโมงครึ่งค่ะจนถึงประมาณแปดโมงครึ่งแล้วก็เตรียมตัวมารอเรียนที่คณะตอนเก้าโมงค่ะ
อืม แล้ว ไม่มีอะไรครับ
เอองั้นแล้วคุณแบงค์ปกติตื่นเช้ามาทำอะไรบ้างคะ
ตื่นเช้ามาก็ อืม จะเล่นมือถือก่อนเลยครับ สักประมาณยี่สิบนาที แล้วค่อยลุกไปอาบน้ำ แล้วก็แต่งหน้าแต่งตัว ประมาณนี้ครับ ก็ปกติก็ไม่ค่อยทำอะไรมาก ก็นอนทำงานแค่นี้ครับ
อืม แล้วพอเรียนเสร็จตอนเที่ยงได้ชวนเพื่อนไปทานข้าวที่ไหนบ้าง
อืม ก็ชวนเพื่อนไป กินอยู่ การเมืองครับ แล้ว คุณกาฟิลเหรอครับไปกินไหน
เหมือนกันค่ะ ก็ไปที่การเมืองบ้างตลาดน้อยบ้างค่ะที่มีโรงอาหาร
อืม แล้วตกเย็นมา แบบเลิกเรียนทำอะไรบ้างครับ
เลิกเรียนบางวันก็ ไปออกกำลังกายบ้างหรือว่าก็นั่งอยู่ห้องหาอะไรกินปกติเลยค่ะแล้วแบงค์ล่ะคะ
อืม ก็ เลิกเรียนมาก็จะเล่นบาส เล่นกับเพื่อนแล้วก็ออกไปหาอะไรกินครับ บางวันก็ ไม่ไม่ทำอะไรเลยนอนอย่างเดียว
แล้วเสาร์อาทิตย์กลับบ้านไหมคะ
เสาร์อาทิตย์ไม่กลับครับเพราะว่าติดงาน ติดอะไร
อืม
หลายอย่างแล้วคุณกาฟิลกลับไหมครับ
กลับค่ะเสาร์อาทิตย์ก็กลับแต่ถ้าแบบอาทิตย์ไหนมีงานก็จะไม่กลับค่ะแล้วช่วงนี้ก็งานเอดีเยอะมาก
อืมจริงครับ
ไม่มีเวลากลับเลยค่ะ
เอดีหนักมากช่วงนี้ แล้ว อยากเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเองไหมครับที่อยาก ให้ชีวิตประจำวันของตัวเองดีขึ้นครับ
อืม ก็จะส่วนมากก็จะเป็นกับเรื่องการกินการตื่นการใช้ชีวิตปกติเลยค่ะแบบให้มีระเบียบมากขึ้น
อืม
แล้วแป้งล่ะคะ
ก็ อยาก ตื่นไวๆครับแล้วก็นอนเยอะๆช่วงนี้ไม่ค่อยได้นอน ก็แค่นี้แหละครับ แล้วก็
สำหรับชีวิตประจำวันพวกเราก็มีแค่นี้แหละค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ